เมื่อท่าน ได้ ตู้ control Hunter มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้จะเขียนว่า บี เอ ที เห็นไหมเนี่ยแบตเตอรี่นะครับ ก็เอาตรงนี้ออกก่อนนะครับเนี่ย ตรงนี้มันกั้นฐานไว้นะครับ เมื่อออกเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ date time หน้าจอก็จะขึ้นคศนะครับ เรากดบวกไปยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คศยี่สิบสี่ครับ แล้วก็กด สามเหลี่ยมขวามือนะครับ อันนี้จะเป็นเดือนนะครับ เดือนนี้เดือนหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเดือนสองเราก็กดบวกไป เดือนหนึ่งก็กดลบออกมานะครับ อันนี้จะเป็นโปร ตัว control นะครับ เสร็จแล้วก็กดสามเหลี่ยมขวามือนะครับ อันนี้จะเป็นวันที่ วันนี้วันที่สมมติว่าวันนี้วันที่ สี่นะครับ กดกดบวกไป แล้วกด next นะครับ อันนี้ตัวเล็กๆเห็นไหมจะกับพี่ เอ เอ็ม แล้วกด ไม่เอา เอายี่สิบสี่ hour พี เอ็ม ก็ไม่เอา เราตั้งยี่สิบสี่ hour นะครับ แค่นี้แล้วพอขึ้นยี่สิบสี่ปุ๊บก็พริบปั๊บแล้วก็กด next นะครับ ตัวหน้า กระพริบเป็นชั่วโมง เช่นสมมติตอนนี้หกโมงเช้านะครับ กดบวกไป ห้า หก เวลาอันนี้เป็นนาที สมมติยี่สิบนาที อ่าสิบอ่าสิบห้าแล้วกันอ่าสิบห้าแล้วกดลบไป แล้วก็ next นะครับ ตอนนี้เขาขึ้นละนะครับ อันนี้คือโปรแกรมการตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ ทีนี้ เราก็จะตั้งอีกโปรแกรมหนึ่งคือ start time นะครับ คือ เวลาการจ่ายน้ำ แต่ละวันนะครับ ก็หมุนมาที่ start time ตัวหน้านะฮะสังเกตตัวหน้า หนึ่ง เอ นะครับ หนึ่ง เอ นะครับอันนี้โปรแกรมหนึ่งมันมี A B C อันนี้โปรแกรม A สมมติเราตั้งไว้หกโมงนะครับ หกโมงกดบวกไป มันจะขึ้นครั้งละสิบห้านาทีนะ อ่าเกินนะครับ เราก็กดลบลงมา อ่าครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองอ่า ถ้าเราต้องการอีกเรากดบวกไปเหมือนตะกี้นะครับ ครั้งที่สามก็เหมือนกันนะครับ เรากดบวกไป คือโปรแกรมหนึ่งจะมีสี่ครั้งนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราตั้งตรงนี้เราได้หกโมงละ เราอยากให้จ่ายน้ำเช่นทุกเช่น อ่าการจ่ายน้ำอันนี้วันละครั้งนะครับ ก็หมุนมาที่ ตัวนี้นะฮะ run time time ก็ อันนี้ข้างหน้าจะเหมือนกันเมื่อตะกี้ใช่ไหมโปรแกรมตะกี้นี้ หนึ่ง เอ เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นโซนละนะครับ เช่นโซนที่หนึ่งเราต้องการหนึ่งนาทีเราก็กดบวกไป โซนที่สอง หนึ่งนาทีนะครับ โซนที่สาม หนึ่งนาที โซนที่สี่ หนึ่งนาที โซนที่ห้า หนึ่งนาที โซนที่หก สองนาทีอย่างเงี้ยนะครับ สมมติ โซนที่เจ็ด สิบนาที เกินแล้วกดลบลงมาสิบนาทีโซนที่แปดเอาเราไม่เอาก็ศูนย์ศูนย์ไว้นะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนกลับมาที่รันนะครับ ปึ๊บ พอถึงเวลาหกโมง หกโมงที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับมันก็จะทำงานของวันถัดไปนะครับตอนนี้เวลามันเกินใช่ไหม โอเคนะครับอันนี้คือสองโปรแกรมก่อนนะครับสวัสดีครับ